Hãy nhìn này nè Mai nó hợp Chừa Chưa chưa Mày ăn Kiều nếu Màu con ngan Màu con ngan màu chậu Thế bà nè Màu chậu Phải bò Thế bà nè Mày ăn nè Thôi เอาแล้วไปหาปลาไปได้หอยเอาเชือกไปผูกพ่อว่าบุญเพลงคือมีเชือกเออเอาเรียกว่อันอีมสบายดีไดมมึงเพื่อนสบายดีสบายดีมันเพลงไปเอ้าอันนี้ สบ,บายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สุขสุขคนเนาะทางฝั่งลาวฝั่งไทยด้วยว่าทางต่างประเทศพี่น้องสําหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ทางบ้านทางเรือนของน้องดอยคือเก่าเลิกพ่อแม่พี่น้องเนาะพุ่นแหลกกินไปโอไปลมกันกับเพื่อนอยู่ทางเรือนพุ่นแหลกพี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันเอฟซีติดตามมาเบิ่งมาชมน้ำกันพี่น้องเลยเนาะเป็นยังไงไงบนเกิงตอนนี้พี่น้องเลยยังบอ่อใดอยู่เฮือนอยู่ชานอยู่พี่น้องเนะาะยังไงก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องไปไงไปบนใหม่เลยดิฮะ มันฮอตกระดองกระด้างจหน่อยยังลงไปอันอยมโคกระโลนพุ่นบ้าราวพ่นบอสิมาจักมือพ่นบอสบ้าราวน่ะเรียกเขาพ่นพ่นบอสเกเลอกคาร์ดูนังเอาไปจิเจ้าคุยกันมึงวันนี้ม่ได้คุยกันบอมันน่งอร่อย เช็ดทักก็ดีบอกกน่ยามาพี่ปินหนวทางูนีมอยผวันอน้ไหลได้ยินกเบานะแห้ลยมาจอยยามาพี่ยามาชนแ้เยมานะชาวบนบ่กินเห็นมันบ่เหนนบวเนหนงหยมาชนนี่ให้ลูกกินข้อเออหยามาพี่ก่อนหอยที่ป้อนข้าวลูกว่าไปอนลูกเรยังบมันยังบริยากม่ แม่แอนม่กินขนมอิ่มแด่ลูกต้องกินครับอย่าปากเราอย่างเมืองเลยไหนมีดหมามืงเน่หนาม้าเลยเห็นแล้วดีงาเมองพใช่แต่มืองกึ้นแกเือกพไปช่างนยกินขนมเลยวายมาือท้องใช้ก้อนแก้วอีกายแล้วพี่น้องเลยพูแจกไายเไ็นไรพ หายยังนั่นน่ะไม่แล้วว่าป่าเขินน่ะคอยยืนะเชื่อเชื่อวบัดนั้นเชื่อวบัดบุญุงไปยังเกี่ยวแลี้ยมาหาคนงานมาหาคนงานมาหาเจ้าใช่ป่าน่ะมาาเจ้าไปบ่ เสีปลาน่มมายังอันนะ่หอย,อยเอาเลไปหาปลาไปได้หอยเอาเชือกไปผูกพ,พ่อว่าบุเพลงคือมีเชือกเอาเล่บ้านนี่ Bây giờ bỏ Bây giờ em cưng Bây giờ bỏ Chọn chăm tô Bưng bưng Thôi bài đi đây em cưng oh, Chào bài đi à, Chào bài đi em thích Hãy subscribe ปลาดุกไม่ไข่เลยปลาดุกขนาดปะปันเขาตกน้ำขนาดเลยเจ้ามาแต่วงเขาปานเขาเชียงปานเขาคุณบอกเขาเขาลาดว่าลายปดนห่านอ่อนดิจอนเนี่ยเขาเห็ดวะเขาได้ลายเขาก็เห็ดลายเลยเขาใช้ได้หมดว่าแจงป่า อันนี้ไปหาเมาื่อคืนนี่ตัวนี้ดูแกงในหมอน้อได้หลายกว่าจะไปหากันเว้นนี่แน่จริยต้องดินชูตอนคืนพุ่นแี่แบบนี้เนาะเฉพาะตอนยามประจมอ่าไม่เงี้ยมันถึกมองบ่อนี่เก้อ ถึงเฮใช้ตั่งโยะะอยว่าเจ้าไปใชายมองใช่ไหมที่ว่าน,น,นั้นใช่เนี่ยมาป้าไว้แบบนี้บ่อมาบบกินบ่อนี่ปลาเนี่ยเห็นเมียลงมาเห็ด เมียลงมาเฮ็ดผัวไปหาได้มีลงมาเฮ็ดบ้านเพีงยงเลยกำลังสีป้อนข่าวลุทั้งทิงบุกทำมายู่แท้เแกงกองเลยเขายอ่อใช้ลุงบ้านหนึ่งแต่ยังเดือกลัวนี่ว่ชสวงนี้มันมันหนามมันขึ้นเลย นำมันใเขาว่าว่าวาน่นมลันเกียวข่าเกียวเข่ากับเกียวไบหลายมันยาดผนตกพังเบงวิอีกมือองมือก่อนระปฮะียัในน้เกี่ยวอยู่ใจ่ใชมืออบอ่ะชิใช่คือว่ฮะมัดแล้วนนะไเบิดนน่ะมันมดแล้วไชเ้เก่ากนนี่กะ คือว่าบอกเล่าว่าจะเอาชุมเจ้าเมื่อกี้ขวนำมือเองบ่ก่เกี่ยวเองบ่ถ้าจะเอาเขาไอ้ชโลบ่เส็จแราไปทามอยู่เหมือนกันเขาบอกไปบ่ทำอะไรฮะทำไม่ได้บ่จะไปอย่างเราเกี่ยวมันสีแล้วนะบอกวนเราปด้มาณชโลมือเนาะเงี้นอยากเลี้ยได้วปแจ๊กเราหิตชูมุนงเชื่อหมมึงเกิน เจ้าน่อยพี่เพิ่นว่าให้นได้ไปโชว์ซิกแพคอยู่เอาก่อนยังเย็นยังฮอนเดี๋ยวเจ้าใจฮอนพูดอ๋อใจฮอนเนี่ยไรอ่ะเนาะมันเย็นก็ไม่กว่าเย็นเนี่ยไรหยางมามันก็เย็นโอ้ก็แมนแล้วเจ้าขี่รถเขาพัดหยางก็มันฮอนเพื่อเตะเพื่อเต้นแล้ววะคอยมาหาเมื่อวานนี่วะไม่งั้นเจะว่าได้ปลาลายว่าฉิมบหาปลาแล้วเจ้าได้เมื่อวานมีของพี่ลูกนะ เดี๋ยวเี้ยจเด็เ็าปาเรือเียบร้อยเรียบร้อยเขาบอกอยู่ต้องหมาอะไรนี่แกไอผัวป้อดบานนี่มีอลงไปเฮ็ดกินเดือดบานนี้ นั่งเดอยเดือดอีกแล้วไปจ่าไปจ่าเมืองปานองอยกันไปดีได้เพิ่นเดียวเห็นก่อนนะเนาะมันขาบปะลุกช่มไปนะไงเนาะ มาไปช้งนมาเจ้าของก็คือว่าญาติกินห่อของกินน้ำคนฮะเพรเอะไมันเกิดมันญาติกินแบบนี้บบรตณเก่ากัน<อ>จะว่าเจ้าเอาของดิบให้มันกิน,นไหมแจ๊กมันยังตืงเป็นปน้ำเป็นยังน้ำพัวเข่าคุณเพียงฮะ<ม>ดมดมไปน้ำเจ้านะ โตขนองบอกเอาเอาเอาไปบอกตุยจาบอกนี่นน่ะป้อนเข่าลูกแล้วพญายเกิงป้อนเข่าลูกแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ผูมาแต่หาปลามีเมยป้อนเข่าลูกโต นั่งโดยลงไปให้กินหวานคุณเพร่งอยากก in ินข่าวบอนั่งโดยหาข่าวมาให้คุณเพร่งกินโตเอาไปบ้ามัน่ะคุณเพร่ง,รพรงมาเอาตีบข่าวนี่ละเอาแม่ติีบเข่าเป็นยังคือเ,นนเห็นหน้า,า,<อ>าบูดแท้เหรอฮะแอ็มกึ่งให้บอให้ลูกบอลูกไปนำ้ำอ่ะ

<laughs> chị, chị <ơi. cười> Ôi mình lại mà gọi tôi đốt chay mình... thì thì bài hang này. Bước hả? Thế phải siêu cho cứ bộ kiếm thấy. Đã đã phải siêu bao bỏ. Ăn nhọ tông bà nam. Bớt thôi đi. thôi Mà, mà. mà เบ็ดอะไรบ่เิอจอยเบ็ดอะไรดิปลาคอบันมีเปล่าอ๋อมากินนะไดิอ่อ๋อใช่อีกหนึ่งเลยใช่บ่เรียกี้ใช่อ๋อกินไว้จะดีมาแกเนาะ่นนี้ขบออยู่บเห็นปลาคอคือมีปลาคอตัวมีนะปลาคอปลาคอปซิวมันยังคือว่า กินนะแม่ข่าวหนินะมุญเพงีงนเปล่าว่ายว่ายอะไรมาเจ้ากันาากแคาเดียวมาจัดการอิ่มนะบ่บุญมีอะบุกิน,นยั้งมุยะอืม ละไกพี่เกลตินูมีเนื้อนื้อแก่บุญบุญนั่นบุญมีครบเลยฮะเหมือนหนเาไอ้เต๋อมากินข้าวมาเอากินกินนี่แต่น้ำยังชวนกันกินมันมันโมทุกคนมาตอนมันกินเพิ่นเลยไปก้านคืนนี่บ่สไปหาบ้านนี่หนึ่งบ๊ไยใส่ก้านทางได้คืนทางห้วยทางห้วยทางเจ้าไปขึ้เกรานี้ เอาอยัางพันหรอมันเอาผ้าเ <Yeah! S 1> อโบอเพราะยังไม่ได้กินด้เบิ่งจังหน่อยเอาเงินก่อนะฮะเจ้าหันเออเจ้าเออเจ้าอุ้มใส่ตักเจ้ารถเป็นพอลูกอ่อนมันก็บแบบนี้แหละกินเขา้ากินน้ำใส่ปากลูกน้ำใส่ปากพอน้ำใสป่ปลาไหรลูกออยังน่อยอยู่เนาะ ศาสตพี่น้องเนาะได้มากนะเมนเห็ดเห็ดกินนะว่าไรมานให้สบาย มันเน่าหรอวะยังว่าไปเห็ดมารงเหยือเกลือไว้แต่ก็เอาปลาน้ำขอดน้ำให้หน้าให้ยังบ่มี่บงามเปิดระบ่อ,มมอบมันลงม,มาแล้วอื

ก่อนนูเยเจ้าอยู่นนก่อนก่อนหนูเล้ยงาหก่อนโดนเจ้าถึงกินเขาแบบง่ายๆแกงปลาเพิ่งกินโมบัสแต่เจ้าเมียจงไม่ผัวกับลูกผัวกับลูกไปหากินไปหาปลามาโตพี่น้องเยเนาะแต่กกระไรบลาลายเนาะแต่ปลาชองแคมโต em cần tông phải lôi nam chê dù kèn cột của mình chẳng lại lại ờ <laughs> <laughs> oh, đu này bên nhắn nó Hả? subscribe แถวนีน้บ่อได้ที่กันนำเชียพี่กันเนาะเชัม่ับไม่องนำหลายเลยไม่ยงมยงจะเอาชา่ไหมชานตุ้มนะ เอ้ยนนะมันกินนปลาชิวน้ำกระชานะ้นนะมามีจังหน่อยมันเก่าไปแล้วมาไว้ขึ้นไปชั่ผพาไปช้างไม่ของพูนอยู่พาเช้เมาก็เจิบมันนะ ไม่อันเศษไม่เอาไปจูน้ำแด้ตัวน,น้อยๆห,ห้องอยังไงมึงเกิงฮะเศษไม่กงไม่ม

ปลาปลาถั่วกะมือปลาน้อยหนึน่งกันเนาะจะหาพื้นชั่มกันก็นไปขั้วเป๊ะน,น,นี่จะดึออะไ้อลยเาดี๋ยวะไปจาโจรือลุงนี่นเตอร์เาเก็บอาเศษนี่ไปดั่งในมักรดแล้วกิววววววกนเข่าดีได้บุญเพ่งเราหิว้วเขาอันเราบปถือเข่าไปน้ำบ่อยเหมือนกัน อืมเพาะนฝนตกแล้วพี่น้องไอ้ต oh ังฝนตกแล้วทั้งเหมือลงเป็นสายฝนลงไปแล้วฝนตกแล้ว ืรื่าหมืดผ่ามืโพดเขาก็เดยเฝ่าเด่งปานเขาเสียงผลเดิมปานเขาหมื่นปืนนะว่าปานเขา่เาาเย่าบอนมื่อนี้บอกเจ้างหน้าคุณบอกเจ้าก,ก็เคยไปปั่นน้ำเขายบวโดดปัน่น ผลน้องมิดได้พี่น้องเห็เนาะผลเริ่มยากเลย